นัส จุฑารัตน์ฟาดเดือดแฉสามีโชค รถแห่แอบนอกใจ สาปส่งไม่เหลือชิ้นดี กลายเป็นประเด็นเดือดขึ้นทันทีค่ะ เมื่อนัส จุฑารัตน์ภรรยาของนักร้องชื่อดังโชค รถแห่ ได้ออกมาโพสต์แฉสามีแบบถึงพริกถึงขิง ว่าฝ่ายชายนั้นแอบนอกใจไปมีมือที่3ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนทั้งคู่นั้นจะแยกทางกันแล้ว ทางนัสยังได้โพสต์สาปส่ง ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงไม่ขออะไรเลย นอกจากขอให้มึงเจอคนแบบมึง โดยนัส จุฑารัตน์ก็ได้ออกมาโพสต์แฉว่าอย่าโพสต์เหมือนมึงถูกกระทำ ทั้งที่มึงนั้นเป็นคนกระทำกู มึงล้มเหลวเรื่องครอบครัวมาไม่รู้กี่ครั้ง เพราะความไม่รู้จักพอ กูไม่เคยคิดที่จะพูดอะไรทั้งที่กูร้องไห้ตลอด 5 วันที่ผ่านมา อย่ามาพูดว่ากูทิ้งยามลำบาก กูหาเลี้ยงมึงได้สบาย เพราะกูเก่ง มึงหรือเปล่าที่ทำร้ายกูไม่เลิก ขอโทษแล้วก็กลับมาทำอีก กี่ครั้งที่กูขอร้อง กี่ครั้งที่กูอดทนคงมีแค่หมาเท่านั้นที่ซื่อสัตย์กับเจ้าของ อย่าทำให้ตัวเองดูน่าสงสาร กูทุ่มเททั้งชีวิต เอาตัวเองออกมารับแทนทุกอย่าง แต่สิ่งที่กูได้รับคือการหักหลัง นอกใจ ใครที่รับช่วงต่อไปก็ควรระวังด้วย กูพูดแค่นี้พอ จบ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ไม่ขออะไรเลย นอกจากขอให้มึงนั้นเจอคนแบบมึงส่วนทางด้านโชค รถแห่นะคะ ก็ได้เคลื่อนไหวออกมาโพสต์ข้อความก่อนที่จะลบโพสต์ออกไป โดยเจ้าตัวนั้นก็ได้เขียนข้อความว่า โพสต์นี้จะเป็นโพสต์สุดท้ายของผม ใครที่รอเหยียบผม ใครที่รอซ้ำเติม ใครที่รอสมน้ำหน้า วันนี้คุณทำสำเร็จแล้ว พิมพ์ทั้งน้ำตา